เปิดตัวแล้ว iQOO Z หก และ iQOO Z หก X ใช้ชิป ห้าจี ตัวแรง จอลื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องกันสั่นแบบ OIS มีชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ พร้อมกันถึง สอง รุ่นคือ iQOO Z หก และ iQOO Z หก X อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเป็น สอง สมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลาง ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ห้าจี พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบ หก ชั้น ให้แรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิก พร้อมรอมความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ fast charge ที่สามารถชาร์จจากระดับ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบ นาที และมีมอเตอร์แบบ X Axis Linear สมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z หก มีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าที่ตรงกลาง หน้าจอมีขนาด หกจุดหกสี่ นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมฟังก์ชันปกป้องดวงตา ทางด้านฝาหลัง ผิวสัมผัสแบบด้านเป็นประกาย ให้กล้องหลัง สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีฟ้า และสีส้มครับ ส่วนในรุ่น iQOO Z หก X ใช้ชิปประมวลผล Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี รองรับระบบระบายความร้อนแบบ ห้า ชั้น ให้รอมความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้แบตเตอรี่จัดเต็มถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ fast charge รองรับการชาร์จจากระดับ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สามสิบสาม นาที มีหน้าจอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับฟังก์ชันปกป้องดวงตา บนตัวเครื่องเพียวบาง ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีฟ้า และสีส้ม ลำโพงเสียงที่ดังกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมาร์ทโฟน iQOO Z หก มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท สมาร์ทโฟน iQOO Z หก X มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หกพันสามร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ